นี่ล่าสุดใช่ไหม ไอ้กติกาเรื่องสวอะไรบ้าบอบอบอเนี่ยนะครับ ก็มึงเขียนกติกามาแบบนี้เขาก็พยายามจะต่อสู้ เพื่อสกัดกั้นพวกนายทุนทางการเมืองไม่ให้ยึดสภาสูง เขาก็เลยชักชวนคนมาช่วยกันสมัครเยอะๆไอ้กกตเอาอีกแล้ว ห้ามชวนอีกผิดกฎหมายอีก เอาแล้วทีมึงชวนคนไปเลือกตั้งอ่ะ มึงไม่ผิดกฎหมายวะ ไปมากกตนี่คือกติกูใช่ไหม คือตกลงมึงจะเอายังไงเนี่ย ตกลงประเทศนี้เป็นของกูหรือเป็นของกกต คือผมว่าประเทศนี้มันวิกฤตไปหมดทุกด้านนะพี่น้อง คือกกตตกลงมึงจะเอายังไงมึงถามใจมึงเองดีกว่า มึงจะรับใช้ประชาชนจะรับใช้อำนาจเก่า ก็กติกามึงอ่ะ มันวุ่นวายไง เขาถึงอยากจะ จัดการกับนักการเมือง เขาต้องการ จะสกัดพวกบ้านใหญ่ หรือคนของพรรคการเมืองไม่ให้เข้ามาเป็นสว เขาถึงยอมเสียเงินคนละ สองพันห้าร้อย เพื่อจะเข้าไป สกัดกั้น ตกลงกกตบอกห้ามแล้ว ตกลงพวกมึงจะเอายังไง ใครสั่งกกตและคนที่สั่งได้ทั้งหมดคือใครกูก็ไม่รู้ มึงอย่าถามคำถามที่กูตอบไม่ได้ดิครับ มึงถามคำถามที่กูตอบได้ดิ แล้วมึงอย่าถามคำถามที่มึงรู้อยู่แล้วด้วย เออ ใช่ไหม ประเทศนี้ผมงงมากเลยว่าสภาไม่สามารถแก้กฎหมายได้ต้องให้ศาลตัดสิน ทั้งที่ศาลนี่ควรจะอยู่ภายใต้สภา ทุกอย่างภายในประเทศนี้ต้องอยู่ภายใต้รัฐสภา เพราะสภาคืออะไรครับฝ่ายนิติบัญญัติ เป็นคนออกกฎหมาย พอออกกฎหมายเสร็จปุ๊บทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย ศาลก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย เพราะศาลจะตัดสินตามอำเภอใจไม่ได้ต้องตัดสินไปตามกฎหมายกฎหมายจากไหนก็มาจากสภานะครับ วันนี้กูเลยงงมากเลยพวกมึงแม่งทำกันจนล็อกคอตัวเองก็เลยไอ้สภาเฮงซวยเนี่ยนะ ถ้ามันยื่นเรื่องมากก็ยุบสภา แล้วก็หาเสียงกันใหม่เลย นะครับ ใช่ไหมนั่นแหละคือประชามติ แต่นี่อะไรครับจะแก้รัฐธรรมนูญก็ต้องลงประชามติ สองรอบสามรอบแล้วใช้เงินทั้งนั้นนะครับเงินเงินพ่อเงินแม่มึงหรือเปล่าล่ะ นี่ล่าสุดสวจะเอาเงินไปดูงานอีกนะ เออนะวันนี้ประเทศเรามันเข้าขั้นวิกฤตไปทุกด้านแล้วครับพี่น้องไง ผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมเราต้องอยู่ทำไมผมต้องมาอยู่ภายใต้การปกครองนักการเมืองพวกนี้นะ ข้าราชการบางคนแม่งก็รับใช้นักการเมืองอีก แต่ผมก็ต้องทนอยู่กับพวกมันนะ เพียงผมกล้าที่จะพูดและกล้าที่จะด่าด้วยผมไม่สนใจอยู่แล้วแต่คนไทยส่วนใหญ่มันไม่กล้าแบบผมไง ผู้ว่าแบงค์ชาติกับนายกทั้งคู่ก็ต่างรับใช้นายตัวเองไง ทั้งผู้ว่าแบงค์ชาติด้วย ผู้ว่าแบงค์ชาติก็รับใช้ธนาคารไง เถียงกูมาดิ ไอ้นายกก็จะหาแต่เสียง ไอ้ผู้ว่าแบงค์ชาติก็กลัวผลประโยชน์ของแบงค์จะเสียหาย เถียงกูมาเลยทั้งสองคนนั่นแหละครับ ถ้าพวกมึงทำเพื่อชาติจริงประเทศมันไม่วุ่นวายหรอกครับ ไอ้ผู้ว่าแบงค์ชาติก็กลัวผลประโยชน์ของแบงค์จะเสีย ถ้าไม่จริงก็เถียงมานะ วันนี้ที่ผู้ว่าแบงค์ชาติ ไม่ยอมลดดอกเบี้ย ก็เพราะกลัวแล้วครับผลประโยชน์ดอกเบี้ยคือผลประโยชน์ของใคร ของธนาคารไง วันนี้ต่างคนต่างทำเพื่อนายตัวเองไงแต่ไม่มีใครมีนายเป็นประชาชน ไอ้นายกก็จะหาเสียงอย่างเดียวเพราะพูดไปแล้ว ว่ากูจะแจกเงินดิจิตอล ทีนี้พอจะแจกเงินดิจิตอลเนี่ย มันหาเงินไม่ได้ก็ต้องไปกู้เข้ามาครับ ถ้าจะกู้มาทำได้ยังไงคือต้องขายพันธบัตร ถ้าขายพันธบัตรให้ดอกเบี้ยต่ำ ก็ไม่มีใครซื้ออีก ก็ต้องให้ดอกเบี้ยสูงให้ดอกเบี้ยสูงก็จ่ายไม่ไหวไงก็เลยต้องให้แบงก์ชาติลดดอกเบี้ยมาก่อน เพื่ออะไรเพื่อให้คนถอนเงินจากธนาคาร เอามาซื้อพันธบัตรรัฐบาล เพราะพันธบัตรรัฐบาลให้ดอกเบี้ยสูงกว่าเงินฝาก วันนี้พูดถึงเรื่องเงินฝาก แต่มึงไม่พูดถึงดอกเบี้ยเงินกู้ วันนี้ถ้ามึงลดดอกเบี้ยเงินกู้ดิ ประชาชนได้ประโยชน์ แต่ไม่ใช่ลดดอกเบี้ยเงินฝาก วันนี้ดอกเบี้ยเงินฝาก กี่บาท บาทห้าสิบ ดอกเบี้ยเงินกู้เท่าไหร่ แปดบาท ห่างกันเท่าไหร่ ใช่ไหมวันนี้นะ พอมึงลดดอกเบี้ยนโยบายลงอ่ะดอกเบี้ยเงินฝากจากบาทห้าสิบเหลือบาทเดียวเงี้ยลดไปห้าสิบสตางค์นะ ไอ้ดอกเบี้ยเงินกู้ก็ลดไปห้าสิบสตางค์แต่มันก็ยังสูงอยู่ดีนะ ดังนั้น ป้าถึงว่ามันลดดอกเบี้ยลงมาลดคนละห้าสิบสตางค์ดอกเบี้ยแปดบาทเหลือเจ็ดบาทห้าสิบรัฐบาลก็ขายพันธบัตรในให้ดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ เพราะสูงกว่าดอกเบี้ยเงินกู้ใช่ไหม คนก็จะมาซื้อกับพันธบัตรรัฐบาลเพราะดอกเบี้ยเยอะกว่า แค่นั้นเอง แต่โอเคเงินดอกเบี้ยเงินฝากไม่แตะได้ไหมเพราะนี่คือเงินของประชาชน แล้วมันคืออะไรครับดอกเบี้ยเงินฝากคือต้นทุนของธนาคาร แต่ดอกเบี้ยเงินกู้คือรายได้ของธนาคารนะครับ มึงไม่แตะกันเลยไงวันนี้ยังประเทศไทยเป็นประเทศที่ดอกเบี้ยเงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้ห่างกันขนาดนี้ เออประชาชนมันเดือดร้อนไงถามว่ามึงลดดอกเบี้ยนโยบายมาห้าสิบสตางค์ประชาชนก็ไม่มีเงินจะฝาก แล้วก็คนที่มีเงินฝากก็ดอกเบี้ยน้อยอยู่แล้วมึงไปลดลงไปอีก แล้วจะแดกอะไรอ่ะแค่นั้นเอง ใช่ไหม เออดังนั้นมึงลดดอกเบี้ยเงินกู้ดิ ไอ้คนที่ติดหนี้อยู่ก็สบายขึ้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนคือรายได้ของแบงก์มันลดลง วันนี้นะผมจะบอกตัวเลขที่ชวนขนหัวลุกให้คุณรู้นะ กูดูแค่ตัวหนี้นะ เงินฝากในระบบมีสิบหกล้านล้าน นะครับหนี้ภาคครัวเรือนก็สิบหกล้านล้าน ก็แสดงว่าอะไรครับ ก็แสดงว่าเงินฝากในแบงก์มันไม่มีมันมีตัวเลขนะ เงินในแบงก์มันปล่อยกู้ไปหมดแล้วคุณรู้ไหมเนี่ย ที่ผ่านมาในอดีตมันมีสำรอง ธนาคารจะปล่อยเงินกู้ไปทั้งหมดไม่ได้ นะครับ เขาจึงต้องมีสำรอง ไว้ มันจึงมีอัตราช่องว่างระหว่างดอกเบี้ยเงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้เยอะ เพราะอะไรครับเพราะเงินฝากทั้งหมดปล่อยกู้ทั้งหมดไม่ได้ ใช่ไหมก็ต้องเอาคนกู้เนี่ยจะต้องให้ดอกเบี้ยแพงหน่อยเพื่อจะมาหล่อเลี้ยงไอ้เงินฝากที่ใช้เป็นสำรองนะครับ แต่ไม่รู้หมาตัวไหนนะ ไอ้หมาตัวนั้นน่ะมันชื่อลุงอะไรสักคนนึงก็ไม่รู้ไปยกเลิกสำรองตรงนี้ไง วันนี้ธนาคารก็เลยไม่ต้องกันสำรองนะครับ เงินมีเท่าไหร่ก็ปล่อยกู้ได้หมดไง มันก็เลยเป็นตัวเลขที่มาว่าเงินฝากกับเงินกู้ แม่งเท่ากันไงฉะนั้นวันนี้แบงค์มันไม่มีเงินในแบงค์มึงรู้หรือเปล่าเนี่ย แบงค์มันพร้อมจะล้มในทุกวินาที ถ้าเกิดคนแห่ไปถอนเงินนี่แบงค์จะไม่มีเงินให้ถอนนะ เพราะไม่มีสำรองเงินในแบงค์ ผมว่าคนไทยไม่รู้แล้วกันถ้าผมไม่บอกคุณก็ไม่รู้กันอยู่ดีนั่นแหละ เมียผมยังไม่เชื่อผมเลยผมบอกให้ไปถอนเงินออกมาให้หมด เพราะถ้าเกิดวันหนึ่งคนแห่ไปถอนเงินนะ แบงค์มันจะมีเงินให้ถอน เพราะวันนี้แบงค์ไม่มีสำรอง มีหมาตัวไหนไม่รู้ไปยกเลิกไว้ ไอ้หมาคนนี้กู้เยอะๆนั่นแหละ เพราะถ้าไม่ยกเลิกตัวนี้แบงก์ก็มีเงินให้กู้ไงเพราะมันเต็มวงเงินไง เขาถึงบอกไงว่าให้มี การกันสำรองไว้ ไม่งั้นแบงก์มันจะล้ม แต่นี่ท่านไอ้ รัฐบาลมันไม่มีเงินน่ะ มันไม่รู้จะกู้ที่ไหนก็ต้องกู้ต่างชาติก็เครดิตเขาก็ไม่มีกู้ไปก็ก็แพง ก็เลยต้องหันมากู้แบงก์สถาบันการเงินในประเทศไทยไงสถาบันการเงินบอกไม่มีเงินให้กู้แล้วเพราะมันเต็มวงเงิน เงินก็มีต้องมันต้องกันไว้สำรองกันยกเลิกไงนี่นี่คือที่มาเข้าใจไหม ประเทศนี้มันจะไม่บรรลัยในกับคุณเอาคนที่ไม่มีความรู้มาบริหารประเทศชาติไง ดังนั้นมันก็จะเอาแต่เงินน่ะมันก็แก้นู่นแก้นี่คุณรู้เปล่าวันนี้นะ ไม่มีสิทธิ์เข้าไปตรวจสอบเรื่องรายได้ของรัฐบาล ถ้ามีสิทธิ์ตรวจสอบเรื่องรายได้นะมันการทุจริตจะไม่เบ่งบานขนาดนี้นะ วันนี้ก็ยกเลิกแล้วนะ ยกมีแต่ค่าค่าใช้จ่าย วันนี้นะ ไม่มีการตรวจสอบรายได้ของรัฐ ถูกยกเลิกไปแล้ว ก็ฝีมือหมาตัวไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คือรายได้รัฐเนี่ยมันต้องมีทั้งการตรวจสอบทั้งเงินเข้าเงินออก วันนี้มันตรวจสอบแค่เงินออกครับไม่ได้ตรวจสอบเงินเข้า ฉะนั้นเงินจะเข้าเท่าไหร่ก็แล้วแต่ตกลงกันเองได้เลย ใช่ไหม แต่ว่าเงินออกนี่ก็ตรวจสอบก็เหมือนจะละเอียดรอบคอบนะ ก็คือจะใช้จ่ายเงินอะไรก็ต้องมาตรวจกันหน่อยว่าจะใช้เงินไปทำอะไรครับแต่เงินเข้าไม่ตรวจสอบเลยครับไอ้ตรงนี้แหละคือช่องที่มันเกิดการทุจริต เงินเข้าเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้สรรพากรอ่ะตกลงกันขนาดนี้อ่ะโอเคขนาดนี้พอจบอำนาจกูให้ เฮ้ยมึงมีหนี้ค้างอยู่พันล้าน ต่อรองไปต่อรองมาเหลือห้าร้อยโอเค เอามาเลย นี่ทำได้นะ เพราะไม่มีการตรวจสอบ ที่มาของเงินของเข้าไงรายได้ไงครับก็คือมาขอให้เงินเข้ามาโอเคจบครับแต่มันอาจจะมาน้อยกว่าปกติ ดังนั้นเมื่อไม่มีการตรวจสอบที่มารายได้ก็ไม่มีสามารถตรวจสอบภาษีได้ไง มันถึงมีการทุจริตกันมโหฬารไง ก็คือเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยไปเจรจา รู้ว่าไอ้นี่มีหนี้อยู่นี่เฮ้ยโอเคเอาแค่นี้พอ เฮ้ยสมมติกูต้องจ่ายมึงร้อยล้านนะ กูขอจ่ายห้าสิบได้ไหมแต่กูให้มึงสิบเป็นแบบนี้ไงประเทศเรามันนึกบรรลัยนี่แหละครับถ้ามึงไม่ปราบทุจริตคอร์รัปชันประเทศนี้ไม่มีทางแก้ไขอะไรได้เลย แบงก์สีอะไรเหรอทุกแบงก์วันนี้ไม่ต้องสำรองเงินฝาก ไม่จำก็ไม่ต้องการสำรอง มีเงินเท่าไหร่ปล่อยได้หมดอ่ะ วันนี้ก็ปล่อยกันแหลกดิเพราะอะไรครับอัตราส่วนต่างเงินฝาก กับอัตราเงินกู้มันห่างกันเยอะเหลือเกินยิ่งปล่อยได้กู้เยอะเท่าไหร่นะแบงก์ก็ยิ่งกำไรมากแต่จะเก็บหนี้ได้หรือเปล่ากูไม่รู้นะ วันนี้ตัวเลขครับคนจะตายหาแต่แบงก์กำไรเอากำไรเอา ก็มันนับแต่เฉพาะเงินดอกเบี้ยที่เข้ามาไง แต่มันไม่รู้หรอกว่าไอ้เงินที่จ่ายดอกเบี้ยเข้ามามันจ่ายได้จริงหรือมันจ่ายปลอม มันก็มีแต่ตัวเลขที่โชว์ขึ้นมาว่าเอามีเงินยอดเงินฝากเท่านี้ยอดเงินกู้ขนาดนี้ดอกเบี้ยเท่านี้เป็นรายได้เท่านี้แต่ได้จริงหรือเปล่าไม่มีใครรู้นะ แต่เป็นตัวเลขที่โชว์เพราะสถาบันการเงินก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ถ้ากำไรเยอะหุ้นก็ขึ้น ก็ยิ่งผลแสดงความมั่งคั่งไงถ้าบอกกำไรน้อยหุ้นไม่ขึ้นก็ มูลค่าหุ้นก็ถูกลงใช่ไหม ประเทศนี้ถึงบอกไงว่าตลาดหุ้นเองก็เชื่อไม่ได้ไง ปล่อยให้คนเอาเงินไปฟอกกันจนเละไปหมดอ่ะ วันนี้แบงค์โชว์ตัวเลขกำไรเยอะนะ แต่มีเงินสดหรือเปล่านะ มีแต่บ้านที่ยึดมารถยึดมาเต็มไปหมดอ่ะ เห็นบอกแบงค์นี่แม่งน่าล้มที่สุดประเทศนี้จะบอกให้เลย คนนึงแห่ไปถือทองกันไง แบงค์ล้มทองกูยังอยู่นะถ้าเงินฝากธนาคารในแบงค์ล้มมึงเหลือไข่ต้มเลยนะ ประเทศเราวันนี้บอกมันเตรียมหายนะอยู่แล้ววันนี้